ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ วันนี้เรามาธุระแถวเมืองทองนะครับ แล้วก็เลยถือโอกาสมาหาอะไรกินซะหน่อยนะครับ ตรงนี้ที่เราจะไปวันนี้ก็คือจะเป็นร้านเนื้อย่าง แต่ว่าเวิร์กที่ไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีหลายสิ่งอยู่มากมายเลยนะฮะ ก็ถ้ามาก็ลอง search Google Map นะครับ จากเมืองทองเนี่ยก็คือขับมาไม่ไกลมากประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ search ว่า Hidden Backyard ก็ได้ ก็คือจะเป็นแบบ ร้านแบบนั่งชิลๆนะ แล้วในเวิร์กเนี้ยมันก็จะมีอีกหลายร้าน ซึ่งผมมาแทบจะทุกร้านแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เขาเพิ่งมีร้านเนื้อย่างเปิดใหม่มานะฮะ ก็เลยถือโอกาสมาลองนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เข้ามาจากซอยด้านหน้าเมื่อสักครู่นะฮะ ด้านซ้ายมือนี่ ก็จะเป็น Hidden Backyard นะครับ อันนี้จะมีทั้งโซนที่แบบเป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็เป็นโซน outdoor ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เดินเข้ามานี่ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นประตูทางเข้าเขานะครับ Hidden Backyard จะมีแบบดีเจแล้วก็เป็น jazz band ด้วยนะนี่ เข้าไปตรงนี้นี่ บรรยากาศนี่ มีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ นี่จะมีตรงโซนที่แบบเป็นห้องแอร์ด้วย แล้วก็เป็นโซนที่แบบอยู่ outdoor นะนี่ดูแบบร่มรื่นนะฮะอ่า เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นี่ จะมีที่จอดรถด้วยนะครับสำหรับใครที่เอารถมานะครับ ไม่ต้องห่วงเลยมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตรง Hidden Backyard นะครับ ก็จะมี โซนที่แบบนั่งแบบริมน้ำด้วยนะนี่ชิลๆตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านเปิดใหม่ นี่เห็นไหมร้านนี้ เป็นร้านบรูคนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะขายแบบบรันช์ด้วยนะครับ ก็คือแบบมีเป็นอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นนะนี่ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ นี่ นี่ก็แบบว่าร้านก็จะดูดี นะครับนี่แบบนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปด้านหลังนะครับ วนวนวนหมุนหมุนงงงนิดนึงนะฮะ <laughs> นี่นอกจากนั้นนะครับ สมมุติว่าใครมาดื่มแล้วต้องการที่พักนะครับ ก็คือแบบไม่กลับบ้านแน่คืนนี้จะมีที่พักด้วยนะครับ เป็นโบทานิกนะครับ ก็จะมีที่พักสำหรับใครที่จะเดินทางหรือว่ามีธุระมาเมืองทองเนี่ยมาพักที่นี่ก็ สะดวกมากๆนะครับ อันนี้ก็จะแบบ มีที่พงที่พักนะครับ มีหลายโซนเหมือนกันนี่ ฝั่งนี้ก็มีนี่เป็นที่พักนี่เคยมาพักทีหนึ่งนะฮะมีธุระไปเมืองทองก็เลยมานอนนี่นะฮะแล้วก็เขาจะมีแบบรถตู้ รับส่งไปเมืองทองด้วย คุณสามารถเอารถมาไว้ที่นี่แล้วก็นั่งบัสไปได้นะครับอ๋อไม่ใช่บัสขอโทษที มันจะเป็นแบบเป็นรถตู้เห็นไหมเขาจะมีตารางคิวออกเขาอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาไปต่อ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่คือไม่ใช่ร้านที่เราจะมาวันนี้เลยนะ ร้านที่เราจะมาวันนี้ เดี๋ยวพาไปใจเย็นนะ แต่นอกจากร้าน Hidden Backyard แล้วร้าน Brook แล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีร้านไอศครีมด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นร้านไอศครีมด้วยนะ แต่นู่นอยู่ตรงนู้นนะข้างหลังตรงนู้นนะ ที่เราจะไป เป็นร้านเนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวพาไป อันนี้เขาเพิ่งเปิดเลยนะ แล้วขายดีมาก วันนี้เรามาแต่หัววันมาจองไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอ พี่เติ้ลนิดนึง เพราะว่าจะให้มากินเนื้อย่างคนเดียวก็จะกระไรอยู่นะฮะ ตอนนี้แบบ ยังหัววันอยู่ มาตั้งแต่ห้าโมงนะ คือแบบ คนยังไม่เต็มนั่นเองนะฮะ นี่ ร้านนี้นะครับ ten Sec นะ Beef and Beer นะ นี่เดี๋ยวรอเพื่อนมานิดนึงละกัน สมมุติถ้ามาแล้วยังไม่รู้จะร้านไหนดีนะ มานั่งรอเพื่อนก็มานั่งแบบ ตรงริมน้ำตรงนี้เขาก็จะมีที่นั่งมานั่งชิลๆรอเพื่อนได้นะครับ พี่ครับเช็คกระจกไหมครับพี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะเช็ดเองได้ค่ะ
อันนี้พี่เติ้ลก็มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอนางไปจอดรถแล้วก็ลงจากรถสักครู่หนึ่งนะครับ
สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องค่ะ
เปิดไปแล้ว
จองโต๊ะไปแล้วนะ
จองโต๊ะแล้ว
ที่เราก็กำลังจะเข้าไปที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็แต่งแบบเรียบง่าย แล้วก็มีการเดินท่อดูดควันอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะ เรานั่งริมกระจก ฝั่งด้านซ้ายมือของร้านนะครับ เขาก็จะเอาเมนูมาให้ เมนูที่ก็จะมีแบบมีแบบเป็นเซตที่แบบรวมเนื้อมาให้แล้วนะครับ หรือว่าจะสั่งแบบแยกเป็นจานๆก็ได้นะครับ อันนี้ที่ร้านจะขายแบบเป็น à la carte นะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการ วันนี้ทานเซตพรีเมียมเซตนะครับหนึ่งตัว แล้วก็มีสั่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สั่งเนื้อเพิ่มอีกสองตัว แล้วก็มีกับแกล้ม เขาก็จะมีเมนูมาให้เราดูนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม
มีมิโซะญี่ปุ่น มีโชยุ มียากินิคุ ชิโอ ชิโอทาเระนะ แล้วก็มีพริกไทย พริกไทย
นอกจากน้ำจิ้มที่เขาให้มาแล้วนะครับ ก็จะมีเกลือมาให้อีกสองตัว สามารถทานกับเนื้อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาของเนื้อเซตที่เราสั่งนั่นเอง ก็จะมีหลายส่วนมาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโจคารุบิที่สั่งเพิ่มมา นอกจากนั้นนะครับ ในเซตรวมมันจะไม่มีเมนูลิ้นนะ เราก็สั่งลิ้นมาเพิ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็มีของกินเล่นอีกนิดหน่อย จากที่ลองมาหลายๆตัวนะครับ เนื้อที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แบบนุ่มกำลังดีแบบอร่อยนะ กินเพลินๆนะครับ สมมุติว่าถ้าใครอยู่แถวเนี้ยก็มาลองได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวลิ้นวัวนะ ก็เป็นลิ้นวัวแบบบางนะ ก็คือ ดึบๆกำลังเคี้ยวเลยกำลังเพลินเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว โจคารุบิ อันนี้เป็นตัวที่สั่งเพิ่มมานะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะลองสั่ง นอกจากถ้าใครอยากจะทานหลายๆส่วนก็สั่งตรงที่มันเป็นเซตรวมก็ได้นะครับ ลองดูแบบกำลังดี ต่างๆเนี่ยเขาก็มีมาให้ในเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทานเพลินๆ แล้วก็อันนี้เป็นค่าเสียหายของวันนี้นะครับ ที่สั่งกินไปทั้งหมด
ค่ะ ก็คือกินเนื้อย่างที่ ten Second เสร็จแล้วนะคะ เราก็อยากดื่ม เราก็จะเดินไปดื่มที่ร้าน Brooks ตรงนู้นนะคะ นะนั่งกินขนมด้วยเลย
อุ๊ยวันนี้มีดนตรีด้วยนี่หว่าวันศุกร์วะ
เออ ใช่ ก็น่าไป
ที่ร้านนะครับก็จะมีขายอาหารขายเครื่องดื่มมีค็อกเทลม็อกเทลหรือใครจะมาดื่มไวน์ก็ได้นะครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะมากินขนมก็ได้เช่นกัน แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อบรรยากาศภายในร้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซน outdoor ด้วย
อันนี้จะเป็นโซนด้านนอกของบรูคนะฮะ นี่ ถ้าใครแบบว่าอยากได้บรรยากาศ outdoor นะครับ นี่ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะเห็นไหมตรงนั้นก็จะเป็น Hidden Backyard นะครับ ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง จะเป็นแบบคนละสไตล์กันนะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มกับขนมที่เราสั่งวันนี้นะครับ มีทั้งค็อกเทลและม็อกเทลนะครับ สำหรับใครที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถมานั่งชิลได้เช่นกันนะครับ อย่างที่บอกครับ นอกจากนั้นนะครับ ที่ร้านก็จะมีดนตรีสดด้วย
เรานะคะในฐานะผู้ที่ได้ลองมาทุกร้านในเวิร์กนี้แล้วนะคะ ใครสายเนื้อปิ้งย่างเพลินๆก็ ten Second เนาะแต่ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนเยอะๆ แล้วชอบกินอะไรแบบแตกต่างกันเยอะๆ นู่นเลย Hidden Backyard แล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากชิลดื่มค็อกเทลบรรยากาศดีๆ ฟังเพลงเพราะๆก็ Brooks ค่ะ ด้านหลังของเรานั่นเอง เลือกได้หมดเลยที่จอดรถมีพร้อมค่ะ